Toyota Camry 2.5G เบนซินนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าปี 2018 ค่ะ ห้องเก็บสัมภาระแน่นอน Toyota Camry นะคะ กว้างขวางนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะอยู่แล้วนะคะ จุกๆเลย จอที่ติดตั้งมากับโรงงานแบบนี้เลยนะคะ พวก headroom legroom เนี่ยเหลือเยอะนั่งสบายๆ Toyota Camry 2.5G เบนซินนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าปี 2018 ค่ะ น่าใช้งานสุดๆเลยนะ ตัวนี้รถสวยสภาพดีนะ ด้านหน้านะคะ เป็นโฉมของปี 2018 แบบนี้ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าพร้อมเลยนะ แล้วก็ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ ยางทั้ง 4 เส้นนะ ปี 2024 เลย ด้านข้างกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ กระจกเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ ฟิล์มกรองแสงติดมาให้แล้วรอบคันส่วนด้านหลังนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังติดตั้งมาให้พร้อมแล้วนะ ตัวนี้นะคะมีกล้องมองหลังมาแบบนี้ เดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายดูสักนิดหนึ่งตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องเบนซินนะ 2.5G เบนซินนะคะไม่ใช่ไฮบริด 2.5G ค่ะ แล้วส่วนด้านหลังนะคะ สามารถเปิดฝาท้ายได้จากทางด้านนอกแบบนี้เลย ค่ะ ห้องเก็บสัมภาระแน่นอน Toyota Camry นะคะ กว้างขวางนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะอยู่แล้วนะคะ จุกๆเลย มีฐานรองมาให้ ด้านล่างเป็นยางอะไหล่นะคะ แล้วก็แม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือนี่อยู่ครบเลย ส่วนภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันตัวนี้นะคะ จะเป็นรุ่นปี 2018 แล้ว แผงประตูนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจกเป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้า มี parking sensor นะคะ มี blind spot แล้วตัวนี้นะคะ ปุ่มสตาร์ท แล้วก็ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนัง multifunction ค่ะตกแต่งลายไม้ด้านบนนะเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโล ตัวนี้นะคะมาพร้อมจอที่ติดตั้งมากับโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สามารถดูกล้องมองหลังได้ FM AM วิทยุต่างๆได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้แอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบแยกอิสระนะ แอร์ดิจิตอลมีม่านหลังไฟฟ้ามาให้พร้อมค่ะ แล้วก็มีที่เสียบ USB เสียบสาย AUX Power Outlet นะคะ อยู่มาให้ครบเลย ส่วนจุดนี้นะคะจะเป็นที่วางแก้วนะคะ มี Wireless Charge นะตัวนี้ที่เก็บของนะคะ ตรงเบาะกลางนะ กว้างขวาง นะ เก็บของได้เยอะเลย แล้วก็ส่วนคอนโซลนะคะ คอนโซลเรียบๆแบบนี้นะคะ เรียบๆแบบนี้เลยนะ มีแอร์แบ็กมาให้ 1 จุดนะคะ ราคาหน้าป้ายอยู่ 638,000 นะ แต่คลิปนี้เราจัดโปรโมชั่นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะกันบ้างนะคะ เบาะที่แตกต่างนะคะของรุ่น Camry นะ ปกติเราจะเจอแบบแต่เบาะสีครีม สีเบจนะคะ หรือว่าเป็นสีดำซึ่งเป็นตัว Extremo นะ ตัวนี้เป็นตัว 2.5G นะคะ 2.5G เบนซินนะ เบาะนะคะก็จะเป็นสี บางคนก็เรียกสีน้ำตาล สีส้มนะคะ แต่มันออกจะเป็นสีมอคค่าประมาณนี้นะคะ เนี่ยจะเป็นโทนนี้เลยนะคะ ตามในกล้องเลยนะ แล้วก็ด้านบนเพดานนะคะ กระจก มีไฟมาให้ มีกระจกมาให้ที่บังแดดนะตัวนี้ ไฟด้านบนนะคะ ติดทั้งหมดนะ มีที่เก็บของแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็ ด้านบนเพดานนะ ไม่มีรอยขาดรอยดำนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะแล้วก็นี่ด้านหลังมีม่านไฟฟ้ามาให้แบบนี้นะคะ มีแอร์หลังมาให้นะคะ แล้วก็กว้างขวางนั่งสบายนะคะสำหรับ Toyota Camry นะคะ คือขึ้นชื่อของความนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ พวก headroom legroom เนี่ยเหลือเยอะนั่งสบายๆ มีเบาะกลางมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วมาให้แบบนี้ ด้านหลังก็สามารถหยิบของได้แบบนี้ค่ะแอร์แบ็กนะคะ ตัวนี้มีมาให้รอบคัน เรียกได้ว่าคันนี้นะคะรถสวยสภาพดีน่าใช้งานสุดๆนะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในรถเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำแอร์เย็นฉ่ำสภาพเบาะนะคะ ทุกตัวดูดีนะ ไม่ยวบไม่ย้อยไม่แตกลายงา ค่ะรถปี 2018 คันนี้น่าใช้งานมากๆเลยนะ แล้วก็ส่วนทางด้านห้องเครื่องค่ะมาดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะแคมรี่ฝาโปร่งนะ เปิดไม่ยากนะ เปิดแล้วก็ไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องอะไรนะคะ เพราะว่ามีโช้คค้ำให้เรียบร้อยนะคะ ฝาโปร่งเดิมๆนะน็อตไม่มีขยับเลยตอนนี้สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 นะคะ เครื่อง 2,500 ซีซีเบนซินนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ไฮบริดนะ เน้นเลยไม่ใช่ไฮบริดสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ Toyota Camry 2.5G เบนซินนะคะ ตัวนี้ปี 2018 เลขไมล์ 130,000 กิโลค่ะ ตัวนี้นะคะในราคาที่เราจัดโปรโมชั่นเพียงแค่ 618,000 บาท คันนี้บอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้แล้วก็ซื้อเงินสดได้นะคะ ลูกค้าท่านใดเครดิตดี ดาวน์เริ่มต้น 0% กันไปเลยผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ติดต่อสอบถามกับปาล์มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างได้เลย หรือว่าใครสนใจ Toyota Camry รุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไฮบริดนะคะ 2.0G ธรรมดานะคะ หรือว่าตัว Estimo นะคะ มีให้เลือกทุกรุ่นหลายแบบหลายสไตล์เลยนะคะ รับรองว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Camry นะคะ มาที่ 1112 Auto นะคะ ได้รถไปใช้งานแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาเยอะๆนะคะ